สวัสดีแฟนเพจนะครับมาเจอผมแดงเขมราฐนะครับวันนี้มาเจอกันวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนนะครับก็จะมาวิเคราะห์วิจารณ์ รายการศึกเพชรยินดีนะครับที่เวทีราชดำเนินนะครับคู่ที่หนึ่งนะครับเป็นการเจอกันของฉลามสิงห์น้ำจิ้มดับรันสารคามนะครับวันนี้ก็เจอกับเจ้านนทชัยลูกบ้านใหญ่นะครับ ลูกบ้านใหม่นะครับก็ราคาเรทอยู่ที่เจ้าฉลามสิงห์นะครับต่อห้าสี่ ฉลามสิงห์นี่มวยจากบุรีรัมย์นะครับคู่นี้ชกกันหนึ่งร้อยสิบ สี่นะครับหนึ่งร้อยสิบสามครับเจ้าฉลามสิงห์มาหนึ่งร้อยสิบห้าจุดหกนะครับก็ลดไป สองจุดหก ลดไปเยอะเลยนะครับผลงานไฟล่าสุดก็มีชนะเจ้าเพชรมหาชนนะครับก่อนหน้านี้ก็แพ้เพชรสองแหล่ขณะที่คู่ชกนะครับเจ้านนทชัยลูกบ้านใหม่นะครับ หรือว่าเจ้าวันดีลูกบ้านใหม่เดิมนะครับก็มวยจากบุรีรัมย์นะครับก็ไปซ้อมที่โคราชนะครับ ก็เป็นมวยซ้ายนะครับจังหวะฝีมือดีผลงานก็มีแพ้น็อกยกที่สามนะครับเจ้าเพชรสิงห์ขอนก่อนหน้านี้ก็ชนะยอดขุนพลนะครับและก็ชนะซุปเปอร์ชินนะครับคู่นี้ออกรองนะครับ ออกรองไปที่นนทชัยนะครับเจ้าฉลามสิงห์เนี่ยลดเยอะใช้ได้เลยชกเป็นคู่ที่หนึ่งด้วยส่วนคู่ที่สองนะครับ แอดเทวดาต่อสุรัตน์นะครับวันนี้เจอกับเจ้าตีใหญ่ที่เด็ดเก้าสิบเก้านะครับก็ราคาเรทอยู่ที่แอดเทวดาต่อห้าสี่นะครับชกกันหนึ่งร้อยสิบหกนะครับแอดเทวดามา หนึ่งร้อยสิบหกจุดเก้า ก็ ลดไป ศูนย์จุดเก้า นะครับมวยจากศรีสะเกษนะครับซ้อมต่อสุรัตน์นะครับ ก็มวยจังหวะฝีมือครับแอดเทวดาเนี่ยผลงานไฟล่าสุดก็มีแพ้ เจ้าแพรวพราวนะครับก่อนหน้านี้ก็ชนะเพชรสยามและก็แพ้น็อกยกที่สามเจ้าเพชรรุ่ง ขณะที่คู่ชกนะครับตีใหญ่ทีเด็ดเก้าสิบเก้าก็มวยจากโคราชนะครับเมื่อเช้ามาตามพิกัดนะครับ หนึ่งร้อยสิบหกนะครับก็ผลงานของเจ้าตีใหญ่เนี่ยไฟล่าสุดก็แพ้หารนะครับก่อนหน้านี้ก็มีแพ้ชนะศึกนะครับและก็แพ้ สาม เอ สามไฟหลังแพ้รวดเลยนะครับคู่นี้ชอบไปที่เจ้าแอดเทวดานะครับ ส่วนคู่ที่สามนะครับ เพชรศักดาอกิจเกษมนะครับวันนี้เจอกับเจ้าชาติชนินสจต้งปราจีนนะครับก็ราคาเรทอยู่ที่เจ้าชาติชาติชนินต่อสามสองนะครับชกกันหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดนะครับ เพชรศักดามา หนึ่งร้อยสามสิบหกจุดเก้า ขาดไป ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับมวยจากจังหวัดสุรินทร์นะครับประเภทมวยฝีมือดีครบเครื่องนะครับผลงานไฟล่าสุดของเจ้าเพชรศักดาเนี่ยก็ชนะปานเพชรนะครับก่อนหน้านี้ก็ชนะเดอะคอปนะครับขณะที่ชาติชนินนะครับก็มวยจากโคราชนะครับซ้อมอยู่กับทีมงานพี่อั๋นสุขุมวิทนะครับก็มีสจต้งปราจีนให้การสนับสนุนนะครับ ผลงานไฟล่าสุดก็มีแพ้ปานเพชรนะครับก่อนหน้านี้ก็ชนะมาวันมาริโอและก็ไปชนะน็อกยกที่สามเจ้าเพชรบุรพาคู่นี้ชอบไปที่ชาติชนินนะครับ ส่วนคู่เอกนะครับเป็นการเจอกันของแก่นอุบลพอหลักบุญครับวันนี้เจอกับเจ้ากระดูกเหล็กพออัจฉริยะนะครับราคาเรทอยู่ที่กระดูกเหล็กต่อห้าสี่นะครับ กระดูกเหล็กต่อห้าสี่ก็ชกกันหนึ่งร้อยสิบสองนะครับแก่นอุบลมา หนึ่งร้อยสิบเอ็ดจุดห้า ขาดไป ศูนย์จุดห้า นะครับก็มวยจากอุบลนะครับมวยจังหวะฝีมือดีนะครับผลงานก็มีแพ้แวววาวนะครับก่อนหน้านี้ก็ ชนะเจ้ากัปตันทีม ขณะที่คู่ชกนะครับเจ้ากระดูกเหล็กออัจฉริยะหรือว่ากอกลมเปียวนะครับเมื่อเช้ามา หนึ่งร้อยสิบสองจุดหนึ่ง ลดไป ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับมวยจากนครศรีธรรมราชนะครับ ซ้อมเดชรัตน์นะครับอยู่กับทีมงานอาจารย์สุรัตน์เสียงหล่อที่หลวงคนเดิมนะครับ ก็เป็นมวยขวาสูงยาวครับฝีมือดีเก๋าเกม ผลงานก็มีแพ้แวววาวนะครับแพ้สิงห์เพชรและก็ไปชนะเจ้าสิงห์เพชรนะครับคู่นี้ชอบไปที่กระดูกเหล็กนะครับชอบจังหวะฝีมือนะครับน่าจะเบียดกันสนุกนะครับแต่ถ้าให้เลือกชอบไปที่กระดูกเหล็กออัจฉริยะครับ